ตอนนี้นะคะ กำลังจะเก็บฟักให้แม่ ได้รับภารกิจให้เก็บฟักลูกนี้นะคะ ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอแม่เอาของมาให้ก่อนนะคะ นะ เออ <laughs> มาก็จะมาตัดนะคะ ตัดฟักกัน ตรงนี้ลูกนี้นะคะ ก็จะตัดเลยนะจ๊ะ อันนี้เอาไปแกง โอ้แม่แม่แม่
เอาไว้นี่
นี่
แต่ไม่ใช่
ได้แล้ว <laughs> หนทางอันยาวไกล หมดแล้วแม่ จะเอาอีกเหรอ
มีไหม
<laughs> จะเอาอีกเหรอ
มีไหม ถามดูเฉย
เออ
แม่กับพ่อจะชอบ
ไม่น่าจะมีละ มันก็จะมี
นี่ นี่ลูก
ไหน
แก่แล้วเนาะ ลูกนี้แก่ยัง
อันไหนคะ
ลูกเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เออ เออ
ก็แก่แล้วนะ
แล้วลูกนั้นล่ะ ทางโน้นล่ะ
อันไหน
เนี่ยข้างล่าง เออ เออ
เนี่ยเหรอ
เออ เออ
โห เอาไม่ได้หรอกไกล แต่ลูกเนี้ยเอาได้ เอาไหม
มันแก่ แก่ยัง
ก็พอสมควร
ก้านมันเหี่ยว ไอ้ก้านมันอะไรเขาเรียก
ก้านมันก็
ก้านมันดำหรือยัง
ไม่ดำ แต่น้ำตาล น้ำตาล
เออ เหรอ
เอาไหม
เออ เอา
โอเค เอา ไม่เป็นไร สูงมาก
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
มา เอาอันนั้นมาก่อน ได้ รุ่นนี้
ต้องเอา เดี๋ยวไม่คุ้ม
โอ้โห แข็งมาก
เหนียวมากเลย
เหนียวมาก โอ้ย ได้แล้ว อ่ะ แม่ถือก่อน
เออ มา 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 มาช่วยกัน เอามา เอาตังค์มาให้ด้วย โอ้
แก่แล้วเหรอคะ
เย้
นั่นมันเหี่ยวแล้ว
เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาวาง
ขนนะ มี
ใช่ มันมีขน เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีขน อ๋อ
เหลี่ยมมือกันนะ